สวัสดีครับ สดๆร้อนๆเลยครับสำหรับ Best European Car ในงาน Bangkok Hot Rod Custom Show นะครับ เป็น BMW ยี่สิบเอ็ด ซึ่งใครเดินผ่านก็ต้องถ่าย bling ที่สุดในงานแล้วครับ เราก็มาอยู่กับเจ้าของครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยพี่
ผมชื่อประจักษ์ตันติกุลวิจิตรนะครับ
ครับผม
ครับ
พี่ประจักษ์
ครับ
ครับผม ก่อนอื่นเนี่ยปกติแล้ว อี ยี่สิบเอ็ด เขาจะทำแบบสไตล์คลาสสิก
อ่าใช่ครับ
สีเดิมๆอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
แต่งซี่นิดหน่อย แต่ว่าอะไรที่ทำให้พี่ออกมาเป็นทรงนี้เลย
ครับ คือรถรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถแบบยังเป็นฉลามหน้าเล็กคือ บี เอ็ม ก็คือฉลามหน้าเล็ก
อ่าครับ
และอันนี้คือเป็นรุ่นเล็กสุดน้องสุดเลยที่แบบเราเราสามารถจับต้องได้ในในปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามูลค่ามันมันยังสามารถซื้อซื้อได้
ครับ อ่า
ผมก็เลยแบบหาจุดจุดเด่นกับจุดด้อย เพื่อว่าจะทำรถอันนี้ออกมาให้มันดูแตกต่างจากของเดิม
ครับครับ จุดเด่นคือ
จุดเด่นของมันคือด้วยที่ว่าหน้าหน้ามันเป็นฉลามคือว่ามันเหมือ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 นฉลามอะครับ
มันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่
ไม่ใช่คอลัมอยู่
ครับ ก็จะมีอี
ส่วน
ยี่สิบเอ็ด
ใช่อี
อ่า
สอง สี่อียี่สาม
อียี่สิบสี่อ่า
อะไรพวกนี้แล้วก็ E แล้วก็พวก สองพันสอง อีเก้า
ครับ ครับ
อันนี้คือยังอยู่ในในรุ่นหน้าฉลามอยู่
โอเคครับ แล้วก็มาถึงเรื่องของสี
ครับ
คันนี้ทำสีแบบไหนครับ
อันนี้คือปกติอ่ะต้องต้องย้อนไปปีที่แล้วก่อน ผมก็เอารถเข้าประกวดเหมือนกัน แต่อันนั้นเป็นตัว บี เอ็ม สองศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
ปีที่แล้วก็ได้ Best Euro เหมือนกัน ปีนี้เราเลยอยากมีความแตกต่างเรื่องเรื่องสี เราอยากให้มันเข้ากับธีมงาน custom ก็เลยแบบใส่เกล็ดลงไป
ครับ
เพื่อให้มันดูสว่างให้มันดูแบบมีมีสีสันนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบสีรถเดิม
อืม มันจะดูจืดไปดูเก่าไปจะลุงลุงไปอันนี้ก็ลุงเฟี้ยวๆหน่อย
ใช่ครับผมก็เลยอ่าอันนี้ไม่ให้มันดูแบบดูเฟี้ยวๆหน่อย
แล้วพวกแบบพวกโครเมียมอะไรต่างๆนี่เราสั่งใหม่เลยไหมครับ
ไอ้พวกโครเมียมเนี่ยคือ
กันชนอะไรพวกเนี้ย
พวกนี้ก็คือมาชุบใหม่ เอาของเก่ามาชุบใหม่ เพราะว่ารถรุ่นเนี้ยข้อเสียคือว่ามันไม่มีอะไหล่ที่ reproduct คือเราต้องไปหาอะไหล่มือสองสภาพดีมามาบิวทำใหม่
เรียกว่าต้องล้มรถเป็นคันๆเพื่อหาอะไรแต่ละชิ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
สีกับงานตัวถังนี่บิ้วอยู่นานไหมพี่
เออก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันครับ กว่าจะได้เฉดที่ต้องการเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสี
ครับ
บี เอ็ม แต่เราปรับให้มันสว่างขึ้น
อ๋อสีเงินเนี่ยพอไปเจอพวกโครเมียมอะไรเนี่ยดูแล้วมันแบบ
อ่าใช่ครับ มันดูซ่ามัน
มันเหมือนจะกลืนนะแต่จริงๆแล้วมันเข้ากันดี
ใช่ครับ
โอเคมาถึงล้อครับอันเนี้ยล้อที่ทำให้คันนี้เกิดเลย
ครับ
มันเป็นล้ออะไรครับ
อันนี้จริงๆอ่ะมันเป็นล้อ ล้อของอเมริกาคือยี่ห้อ Emisty Work แต่ทีเนี้ยการการที่ว่าผมจะไปสั่งอย่างเมืองนอก
โอ้โห
มันก็มันเราไม่เราไม่รู้ออฟเซ็ตมันไง
อ๋อไม่รู้ได้หรือเปล่านั่นนู่นนี่
ก็เลย อ่าก็เลยไปหาเทียบกับงานงานงาน โอ อี เอ็ม ก็เลยไปได้ล้อไต้หวันมา
ครับ
ครับผม
อ๋อ ไต้หวันเนี่ยสวยนะ มันเหมือน
ก็ที่ที่จริงมันมันไม่ได้สีนี้ครับ มันเป็นสีดำซี่เป็นสีดำแต่ผมอะไปทำสีให้เข้ากับตัวรถ และให้ขอบมันเงา มันจะดูรับกันไงก็เลยแบบเออลงตัวที่สีนี้
แต่มันก็ยังมีอารมณ์จะเป็นอาพีน่าอยู่
อ่าใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วก็มาดูด้านหลัง ผมเห็นว่าไฟท้ายเนี่ยเป็นสี smoke
อ๋อเป็น smoke เป็นของแต่งนะครับ อันนี้
โอ้ของแต่งด้วยตรงรุ่น
ครับผมตรงรุ่นครับ
เป็นของอะไรจำได้ไหมฮะ
อันนี้มันมันเป็นงานยุโรปอะครับ ผมก็สั่งมาจาก eBay ได้ครับที่ที่เขาขายขายกันอยู่
ภายใน
ภายใน อ๋อ ก็คืออันเนี้ยที่จริงอ่ะมันเป็นเบาะเดิม แต่ผมอ่ะไปเอาเบาะรถรุ่นอื่นมาใส่
ครับ
เพื่อให้มาดูสปอร์ตหน่อยนั่งสบายหน่อย
พวงมาลัยครับ
พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยเดิมครับ
พวงมาลัยเดิม
พวงมาลัยเดิมของ บี เอ็ม
อ่าแต่เหมือนพวกสไตล์คล้ายๆพวกอีตาโวลันตินะที่มันแบบ
ครับ
อ่ากดแต่ที่ก้าน
ใช่แต่แต่ไม่ตรงรุ่นนะอันนี้น่าจะเป็นพวงมาลัยของพวก E ยี่ E ยี่แปด
อ่ารู้สึกวงมันใหญ่ๆหน่อย
อ่าใช่ครับผม
อ่าครับผมแล้วก็จบวันที่เครื่องยนต์
เครื่องยนต์เครื่องยนต์ทีแรกตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์สี่สูบพันแปดเครื่องเดิม
อ่าฮะ ครับ
ทีนี้ผมอะอยากต้องการ performance ของรถไว้ให้มันขับแบบขับดีแล้วก็มีความเร็วนิดนึง
ครับ
ผมก็เลยไปเปลี่ยนเป็นหกสูบรหัส เอ็ม ยี่สิบ สองพันห้า
ครับผมปกติ body นี้มันก็จะมีเครื่องตัวหกสูบอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
อ่ามีครับ แต่เป็นเครื่อง สองจุดสาม ก็คือสองพันสาม
อ่า สามสองสาม
ใช่ครับครับ
ตัวนี้เป็นสองพันเท่าไหร่
สองพันห้าครับ
โอ้ยนี้ก็วิ่งใช้ได้เหมือนกันนะพี่
ก็แทบจะมิดไมล์เหมือนกันครับ <laughs> แล้วส่วนเกียร์ก็เป็นห้าเกียร์แล้วเฟืองท้ายก็เป็นเกียร์ของของตรงตรงรุ่นตรงเกียร์
อ่า
จริงๆ เครื่องตัวนี้มันเป็นของตัว อี สามสิบ Cabriolet
โอ้
ผมก็เลยย้ายทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทั้งเฟืองท้ายมาทั้งเซตเลยอะไรเงี้ย
อ่าให้มัน match กัน
ให้ match กัน
แต่จริงๆแล้วเครื่อง เอ็ม ยี่สิบ Body อี สามสิบ นะเท่าที่ผมพอทราบแรงม้าเยอะที่สุด
ครับผมใช่ครับใช่
ในตระกูล โอเคครับก็ฝากถึงคนที่จะเล่นรถ custom หน่อยครับว่าพี่ประจักษ์มีคำแนะนำยังไงบ้าง
คือเราต้องดูว่าตัวเราเป็นคนชอบรถประมาณไหน
อืม
แล้วเราพยายามศึกษา reference ให้ให้เคลียร์
ครับ
แล้วเราจะได้รถตามที่เราต้องการ
อ่าเป็นเป็น my style not your style
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
มันไม่มีใครมีใครผิดใครถูกครับ
นะครับ
เรื่องการตกแต่งอ่ะ ขึ้นอยู่กับเราชอบ มันเป็นตัวเราก็คือนั่นแหละรถก็คือตัวเรา
ครับผม
ครับ
พี่ประจักษ์ฝากไว้ให้คิสนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ